จ้าพี่น้องสาวกาฬสินธุ์เขาป่า หาเห็ด ป่าเลาะบ้านเจ้าของนี่แหละจ้ะโอ้ย เห็ดเทาหมด เด้อเด้อเด้อ เห็ดเทาเห็ดเทา เห็ดเทานี่จากพี่น้อง พุ่นน่ะ สามดอก สี่ดอกเทานี่จากหมดเอาเลยพุ่นน่ะ มัวแต่ไปแล่นป่าหลังบ้านย่าจ้ะ บ่ได้มาป่าบ้านเจ้าของ พุ่นน่ะ เอาได้อยู่นี่อันนี้อ่อนๆนะจ๊ะ เบิ่งดอกนี่ โอ้ยเถาหมดแล้ว ที่ดอกหนึ่งพี่น้อง เถาบ่ดอกนี้เบิ่งก็เด้อ พุ่นน่ะ อ่อนๆจ้ะ อันนี้ก็อ่อนอยู่ จ้ะดอกหนึ่งพี่น้อง อืมเนี่ย อุ้ยขาวๆซะอุ้ย พี่น้องเพิ่น เจ้าที่ นี่นะจ๊ะ นี่ดอกหนึ่ง เอาดอกนี้กัน โอ้อ่อนๆ นี่จ้ะ โอ้อ่อนๆพี่น้อง เพื่อนนะ ห้าดอกจากกลุ่มนี่ ห้าดอกห้าดอก มาตัดขากันจ้ะนี่ ดอกงามๆอู้ กำลัง โอ้โทษเยี่ยม <laughs> กินข้าวหัวตะอิ่มจ้ะ เลิกงานมากินข้าวกันเลย แล่นเข้าป่าหลังบ้านเนาะค่ะ โอ้ยขาวงามเป็นตะไน เดี๋ยวข่อยสิพาไปดอนที่ ไปเก็บเอาดอกใหญ่ๆใหญ่ๆเนาะจ้ะ พาไปเบิ่งหมองหันน้ำมัน ทางนี้บ่ทันมีหนอนจ้ะพี่น้อง อืม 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 ขึ้นนะ โอ้ยงาม งามงามงาม ขึ้นนะ อืม นี่ แต่ว่าอันนี้เขาสิบ่เอาดอกเนาะพี่น้องเอาแตะขา ที่จริงมันก็กินได้อยู่นี่ แต่ว่าสิเอาแตะขา โอ้ยขาก็บ่เอาดอกเท่าอะ เห็ดที่เขาได้ไปต่อจ้ะพี่น้อง พี่น้องเบิ่งกลุ่มนี่ หนึ่งสองสามสี่ห้า หกดอก แล้วก็มีเห็ดเผิ่งขาลาย งามๆนำนะจ๊ะ เนี่ย เฮ้ยอ่อนๆอ่อนๆกำลังขึ้นจ้ะ โอ้ยคุณน่ะ คุณน่ะ อืม คุณน่ะพี่น้อง อุ้ย พี่หอดแม่เพิ่น คุณน่ะหกดอกจ้ะ โอ้ย เจ้าที่ นี่จ้ะพี่น้อง เห็ดผึ้งขาลายก็ไปน้ำนะจ้ะอันนี้ก็แซ่บนี่ โอ้ยดอกข่อยเหีย อันทางนี้จะเป็นเห็ดเผิ่งขาวเนาะจ้ะบ่เป็นเห็ดเผิ่งแดงเนาะค่ะ เห็ดเผิ่งขาวก็อันเดียวกันค่ะแต่ว่ามันสิมีขาวกับแดง นี่จ้ะพี่น้อง ไปต่อเลยนี่จ้านี่จ้าเห็นไปเห็นไปอวบอวบ ป้าดพี่น้องเอ้ย โอ้ย อวบคักอวบแน่ เห็นไป คุณน่ะ เฮ้ย จะมาอวบคักแท้ อืม คุณน่ะ ขาแน่นๆเลย คุณน่ะ ป้าดพี่น้องสุดยอดความอวบ เฮ็ดจังใดดีอวบคักอวบเนี่ย นี่ดอกหนึ่งพี่น้อง โอ้ดอกนี้ก็อวบคุณน่ะ พี่น้อง เห็นน้ำบ่ <laughs> ไปใส่ถุงมือกัน โอ้ยเลี้ยวไปพุ่นดินแตกพุ่นอยู่พะยะอยู่พี่น้องเอ้ย นี่จะดอกหนึ่ง โอ้ย นี่โอ้ยบ่ได้ขาใจ ได้แต่ดอกมันอยู่ในขี้ดิน นี่ดอกหนึ่ง โอ้ยดอกนี่สองดอกพี่น้อง เจ้าเห็นบ่ เมืองก็สิง่ายขึ้นมาพุ่นน่ะบื้อ เมืองก็สิง่ายขึ้นมาบัดนี้ พุ่นน่ะ <laughs> โคตรเห็ด บาด มาโพดมาโพดให้อีพ่ออีแม่ข่อย นี่ดอกหนึ่ง ขี้ดินจะเป็นหู้สูกบุก ขาวขาวเห็ดทางนี้มันเป็นเห็ดเผิงขาวเนาะจ้ะ นี่ โอ้ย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  พุ่นน่ะ เอ้ยเบิ่งขาเราเอ้ย อิหยังกินขาเราเนาะบัดนี้ อืม อืม เอาบ่บ่เอาดีกว่าเนาะ ปล่อยไปซะอ่ะ อืม นี่ดอกหนึ่งจ้ะ ที่ดินแตกพยุพยะ โอ้ยเบิ่งความอวบพุ่นน่ะ พุ่นน่ะ เฮ้ย บ่ทันมีหนอนอยู่ จะดอกหนึ่งเบิ่ง พุ่นน่ะ ปลาเก่าจ้ะปลาที่ว่าเก็บอวบๆนั่นล่ะ นี่แต่อวบๆปลานี่ ดอกหนึ่ง อ่อนๆอยู่พี่น้องแต่ว่ามีอีหยังมากัดแล้วบน เพียสามดอกพี่น้อง สามดอกกำลังขึ้นกำลังขึ้น โอ้ย สะอ่อนดิ พี่ดอกหนึ่ง หืม ขึ้นนะ โอ้อวบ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  นี่จ้ะ โอ้ยพุ่นน่ะ ปลานี่เฮ็ดอวบสุดดอกจ้ะ กำลังขึ้นตะเปาะอยู่ เฮ้ย นี่พี่น้อง อันนี้ไม่แฝดจ้ะ แต่ว่าเขาจะตัดถิ่มไปเลย เน่า โอ้ย หนอนกับบ่มี คุณนะพี่น้องเบิ่งนะ ขาวๆอวบๆงามๆจ้ะ ไป น้องเถ่าแล้ว อันนี้เด้นี่ โอ้อันนี้อ่อนๆอยู่จ้ะ นี่อันหนึ่ง โอ้ย มือขางใส่ถุงมือบัดบ่อัน บ่บ่จับเห็ดค่อยก็ได้ โอ้ยขาขาด อันนี้ได้แต่ดอกแล้วมั้ง นี่จ้าพี่น้อง โอ้โอ้โอ้ เพิ่นน่ะอ่อนๆอยู่อีกสามดอกพี่น้องเบิ่ง เพิ่นน่ะ สามดอกเอาเสียว่างไว้นี่ก็นะจ๊ะ เดี๋ยวต้องตัดขาทีเดียว เห็นป่ะ สามดอกจ้ะ เนี่ย เบิ่งดอกนี่ก็ดู โอ้ยอ่อนๆอยู่ นี่ นี่ จ้ะ สามดอกอ่อนๆพี่น้อง นี่ดอกหนึ่ง โอ้ดอกนี่อวบแท้ เห็นนะ นี่ดอกหนึ่งกำลังขึ้น นี่จ้ะ ไปเอาไปลวกเว้ย เจ้าของเพิ่นติดมือข่อย ร่วมหมู่จ้ะเสียเอาเห็ดไปร่วมหมู่พี่น้องพี่น่ะ เห็นบ่เพิ่นน่ะ เฮ้ยใส่ละอีกดอกหนึงน้อยๆข่อยเห็นอยู่ว่าหั่น เฮ้ยอยู่ใส่นอบาน ดอกนี้ก็งาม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  โอ้เพิ่นน่ะ อ่อนๆเลยเห็ด เพิ่งเกิดจ้ะพี่น้อง เพิ่นน่ะ อืม หาอีกก้อนว่างหันเห็นอีกดอกนึงเออนี่เดี๋ยว เพราะว่าเขาเห็นสามดอกนะ นี่ โอ้ยนี่ดอกหนึ่งพี่น้อง อยู่หม่องที่เขากองเห็ดไว้เขาบ่เห็นมันนะจ๊ะ นี่นะ นี่ อืมกำลังขึ้นจ้ะ พี่ เห็นบ่ นี่แต่ดอกงามๆอ่อนๆหาเบิ่งอีกก่อน ฮ่าดอกนี่ไหมพี่น้อง พุ่นนะ จนว่าเฒ่า <laughs> ตัดขาพี่น้อง ตัดขาแล้วสิหอบไปใส่ท้ายรถนะคะ ขาวงาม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 ดอกก็งาม ปลานี่มีแต่ดอกงามๆอวบๆพี่น้องไม่ต้องห่วงเลยจ้ะ ตัดออกคักๆรถอันนี้ เห็นนะ ยังบ่ทันหมดเด้พี่น้องยังสิไปอีกหม่องนึง ทุกจุดเยอะทุกปีนะคะ อืมแน่นๆเลยพี่น้องจ๋า แน่นๆแน่นๆนี่โอ้อันนี้ขาจากล่า อืม โอ้ยสะอวนเห็ด อืม อืม นี่จ้ะพี่น้อง ข้อยสิหอบไปได้บัด <laughs> พี่น้อง สองดอกสองดอก โอ้ นี่จ้ะ โอ้ยดอกน่ะ ดอกนี่นุ่มๆอยู่ได้นี่แต่ว่าอีหยังกินแล้วบ่ นั่น นุ่มๆอยู่นกกิน เดี๋ยวค่อยสิไปเอาขาเล่านะจ๊ะ นี่จ้ะพี่น้อง ดอกหนึ่งโอ้ยอวบๆ พุ่นน่ะ โอ้ยอวบแห้ง นี่ดอกหนึ่ง จ้าอีกดอกหนึ่ง อ่อนๆนะ โอ้นี่ดอกหนึ่งพี่น้องเกิดอยู่ในโอ้ น่ะ อ่อนๆอ่อนๆ นี่ นี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดไม่แตกมั่งเหยียบบ่เห็นมันน้องเห็ดไอ้นี่ เห็ดคารายนะคะดอกส้ม เอาไปน้ำค่ะอันนี้แซ่บ พี่ค่ะ อืม อวบๆเลยค่ะพี่น้อง โอ้ยอันนั้นเหลือแต่ดอก โอ้ยเหลือแต่อันขา นี่ค่ะ ข้างในน่ะเหลือแต่ขาอีหยังบ่กินแล้ว นี่ค่ะ โอ้ นี่ ฮะ หืม มาหนูตัดขาเลยดีกว่าพี่น้อง เพราะว่า อุ้มไปทั้งขี้ดินบ่ไหวนี่เฮ็ดขาลายเนาะค่ะ ขอลอยขอลอยหมวกส้ม ป้านี่เป็นป้า เฮ็ดขาลายหมวกส้มลายค่ะพี่น้องเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งเนาะค่ะ อันนี้เฮ็ดเผิงเฮา เฮ็ดเผิงโอ้ยขอเฮ็ดดอกแตกใจโอ้ย ลมเสีย ขาลายหมวกส้ม อันนี้เหยียบได้แตะขา ดอกเละ งามงามพี่น้อง งาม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 นี่แฝดนะคะแฝด อันนี้คู่แฝด โอ้ย โอ้ย นี่ขาลายหมวกส้มพี่น้อง อันนี้ก็แซ่บเขาเจ้าว่า แซ่บคักอันนี้ คือกัน อืมอวบๆจ้ะ ขาลายหมวกส้ม สาวกาฬสินธุ์ย่านได้ลองกินเห็ดอยู่เด้อเห็ดหลายโพดปิง นี่จ้ะ มื้ออื่นสิไปเก็บว่าสิไปเก็บเห็ดอันขั้นตะเล่นจ้ะพี่น้อง นี่นะจ้ะไปะสาวกาฬสินธุ์สิอุ้มไปใส่คุพี่น้อง จ้าพี่น้อง กำลังขึ้นต่อเห็นบ่ น่ะ หาเบิ่งอีกหาเบิ่งอีกนี่แม่นบ่ บ่แม่น น้องจ๋า <laughs> หนูสิกลับบ้านแล้วจ้ะเพื่อ เต็มละ เต็มแล้วเต็มแล้วมีแต่ดอกอ่อนๆเลยมื้อนี้บ่มีดอกเถาเลยนะจ๊ะนี่ โอเคจ้ะ สาวกาฬสินธุ์คนไกลบ้านก็ขอขอบคุณพี่น้องนะคะที่ให้การติดเอ่อให้การต้อนรับสำหรับคลิปของสาวกาฬสินธุ์คนไกลบ้านนะคะ เอ้ยกลับบ้านแล้วค่ะพี่น้อง นี่ให้ชมบรรยากาศนะคะนี่บรรยากาศป่าติดบ้านนะคะ โอเคค่ะพี่น้องค่ะขอบคุณสุผู้สุคนนะคะสวัสดีค่ะ